สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BAANBALL แมนกับค่ำคืนวันศุกร์จัดจุกๆให้กับ 4 คู่เด็ดลีกดังนะครับ คู่แรกบุนเดสลีกานะครับผมไมนซ์พบกับฮอฟเฟนไฮม์ คู่ที่ 2 จากลีกวันนะครับผมนีสพบกับมาร์เซย คู่ที่ 3 นะครับผมแชมเปี้ยนชิพนะฮะเปรสตันนอร์ธเอนด์พบกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ และคู่สุดท้ายลาลีกาสเปนนะฮะบาเลนเซียพบกับเลบันเต้นะครับผม กับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 กับBAANBALL .com ครับ มากันที่คู่แรกนะครับผมไมนซ์ 05 นะครับผมพบกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลา 02:30 นะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านไมนซ์ 05 นะครับผม 5 นัดล่าสุดนะครับผมชนะไป 1 เสมอไป 1 แพ้ไป 3 นะครับ ฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์นะครับผม 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป 4 นะครับผมแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ Head to head สำหรับคู่นี้นะครับผมไมนซ์ 05 นะครับผมพบกับฮอฟเฟนไฮม์นะฮะนัดล่าสุดในบุนเดสลีกานะครับผมฮอฟเฟนไฮม์ชนะไมนซ์ไปได้ 2-0 ในบ้านนะครับ และมาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมไมนซ์ 05 นะฮะจะมาแบบแผน 3-4-3 นะครับและฮอฟเฟนไฮม์จะมาในแบบแผน 3-5-2 นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะให้เจ้าบ้านนะครับผมเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้ครับ มาต่อที่คู่ที่ 2สำหรับลีกวันฝรั่งเศสนะครับผมคู่นี้นีสเจอกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะฮะคู่นี้เตะกันในเวลา 02:45 นะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านนีสนะครับผม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 2 แพ้ไป 3 นะครับ และฝั่งทีมเยือนโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับผม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 นะครับ Head to head สำหรับคู่นี้นะฮะนัดล่าสุดที่เจอกันในลีกนะครับผมนีสสามารถเอาชนะ โอลิมปิกมาร์กเซยไปได้ 2-0 ในบ้านนะครับ มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมมีนีสจะมาในแบบแผนนะฮะ 3-4-1-2 นะครับและโอลิมปิกมาร์กเซยจะมาในแบบแผน 4-2-3-1 นะครับ สำหรับคู่นี้ดูฟอร์มแล้วนะครับผม ขอให้โอลิมปิกมาร์กเซยนะฮะเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้นะครับ และคู่ที่ 3 จากแชมเปี้ยนชิพนะครับผม คู่นี้เปรสตันนอร์ทเอนด์นะฮะพบกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3นะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับผม 5 นัดหลังสุดนะฮะ ชนะไป 3 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะครับผม และฝั่งทีมเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะฮะ 5 นัดหลังสุดนะครับผมชนะไป 3 แพ้ไป 2 นะครับ มาดูสถิติ head to head นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผมแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะฮะสามารถเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ไปได้ 2-1 ในบ้านนะครับ มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเปรสตันนอร์ทเอนด์นะฮะจะมาในแบบแผน 3-5-1-1 และแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะฮะจะมาในแบบแผน 3-4-1-2 นะครับ สำหรับคู่นี้ดูจากภาษีแล้วนะฮะขอให้แบล็คเบิร์นโรเวอร์นะฮะเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้นะครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะครับผมบาเลนเซียพบกับเรบันเต้นะฮะคู่นี้เตะกันในเวลา 03:00 ตรงนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับผม5นัดหลังสุดนะฮะชนะไป1เสมอไป2แพ้ไป2นะครับ ฝั่งทีมเยือนเรบันเต้นะครับผม5นัดหลังสุดนะฮะชนะไป1เสมอไป1แพ้ไป3นะครับผม Head to head สำหรับคู่นี้นะฮะนัดล่าสุดที่เจอกันในคลับ friendly นะครับผมบาเลนเซียกับบาเลนเต้นะฮะเสมอกันไป 0-0 นะฮะ และในลีกนะครับผมในฤดูกาลที่ 2021-2022 นะฮะก็เสมอกันไปอีกนะฮะ 1-1 นะครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะ มาดูกันที่บาเลนเซียนะครับผมคู่นี้นะฮะ มาในแบบแผน 4-4-2 นะฮะแล้วก็เรบันเต้นะครับผมจะมาในแบบแผน 4-4-2 เช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับคู่นี้นะฮะในบ้านบาเลนเซียนะฮะก็ขอให้บาเลนเซียเจ้าบ้านนะฮะ เป็นต่อในเกมนี้ครับผม และนี่ก็คือ4คู่เด็ดลีกดังนะครับผมในค่ำคืนวันศุกร์นะฮะที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ฟังกันนะครับผมกับBAANBALL.com ที่นี่ที่เดียว